จากการที่ผมได้ลงพื้นที่ ประเทศกัมพูชา ประเทศไทย ประเทศลาว แล้วก็เวียดนามบางส่วนเนี่ย เห็นศิวลึงกับฐานโยนีเนี่ยเยอะแยะ แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจที่สุดครับ ฐานโยนีและศิวลึงขนาดบิ๊กขนาดใหญ่ที่สุดอยู่ที่เกาะแก แล้วก็ไม่เห็นที่ไหนอีกเลย ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือแหล่งของแหลมทองของเรา นั้นสรุปได้ครับว่าเกาะแกนั้นเป็นเมือง เขาเรียกอะไรครับ เมืองแห่งมหาศิวลึงจริงๆครับ
โบราณสถานเกาะแก ถือเป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญอีกแห่งหนึ่ง ที่ทางยูเนสโกได้รับรองมรดกโลกทางวัฒนธรรมแห่งที่ 4 ของกัมพูชา โบราณสถานเกาะแก ถูกสร้างขึ้นในช่วงสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 4 เป็นเมืองหลวงของอาณาจักรขอม ในช่วงพุทธศักราช 1464 ถึง 1487 ตั้งอยู่ท่ามกลางเทือกเขาพนมดงเล็ก และเทือกเขากุเลน เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติพนมกุเลน ตั้งอยู่ในเมืองพระวิหาร ห่างจากเมืองศรีมราช และโบราณสถานเมืองพระนครประมาณ 127 กิโลเมตร เกาะแก ถือเป็นโบราณสถานที่มีรูปแบบเป็นเอกลักษณ์ จากการสำรวจของนักโบราณคดี พบโบราณสถานที่เป็นปราสาทบริวารมากกว่า 180 แห่ง โดยรอบพื้นที่ 81 ตารางกิโลเมตร โบราณสถานเกาะแก มีการค้นพบจารึกกล่าวถึงเมืองลิงคปุระ หรือเมืองแห่งศิวลึง เนื่องจากเมืองโบราณแห่งนี้ มีการค้นพบศิวลึงเป็นจำนวนมาก ศิวลึงองค์ใหญ่ที่สุดเป็นของปราสาทธม ปราสาทประธานของเกาะแก ซึ่งนักโบราณคดีของกัมพูชาวัดขนาดได้ ความสูง 4.5 เมตร กว้าง 1.5 เมตร ซึ่งในปัจจุบันทางการของประเทศกัมพูชาได้นำไปจัดแสดงไว้ ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกรุงพนมเปญ
เมืองนี้เนี่ยภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า The Lingkapura City เป็นเมืองแห่งลิงคปุระ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็อาจจะเป็นมหานครแห่งมหาศิวลึง ปราสาทธมเป็นปราสาท signature ปราสาทหลัก วางตัวไม่เหมือนชาวบ้าน ทุกปราสาทอื่นๆเนี่ยเขาวางตัวที่ 90 องศากับ 270 องศาคือทิศตะวันตกแท้ทิศตะวันออกแท้หมดแต่ปราสาทธมเนี่ยวางตัวที่ 80 องศาก็แล้วก็สอดคล้องกับบารายก็แสดงว่าการวางตัวปราสาทธมนั้นเนี่ยไม่ใช่การผิดพลาดเพราะว่าบารายก็ยังเป็นตัวยืนยัน วัสดุที่ใช้เนี่ยตรงนี้ก็แปลกนะ ปราสาทอื่นๆเนี่ยเป็นวัสดุที่ใช้ปนกันเช่นศิลาแรงปนอิฐเผาปนหินทรายแต่ปราสาทธมองค์เดียวเนี่ยเป็นหินทรายล้วนๆ 100% ไม่มีอันอื่นเลย
ระหว่างเกาะแกกับพระนครหรือ นครธมทำไมแตกต่างกัน
อันนี้เป็นเรื่องปกติครับของอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ เนื่องจากว่ากษัตริย์แต่ละพระองค์เนี่ย มีอัตลักษณ์ของตนเอง งั้นถ้าเรามาดูแล้วเนี่ย ถ้าเป็นพระเจ้าสุริยวรมันที่สองท่านสร้างปราสาทนครวัด ท่าน ชัยวรมันที่เจ็ด ท่านสร้างเมืองนครธม
อืม
ศิลปะก็ต่างกันไป
ครับผม
พอมาถึงท่านชัยวรมันที่สี่ ท่านไปสร้าง นครเกาะแกะ แต่จริงๆเกาะแกะนี่เป็นภาษาปัจจุบันนะ แต่ภาษาของเขาจริงๆคือ
ไม่
ลึงคปุระลึงคปุระ
ครับ
สิ่งก่อสร้างที่ออกมาเนี่ยจะต่างกันสิ้นเชิง ปราสาทที่เป็นทรงพีระมิด กับนครธมเป็นคนละเรื่องครับคนละดีไซน์เลย งั้นตรงนี้เนี่ยทำให้เกิดความหลากหลายในเชิงประวัติศาสตร์ และความหลากหลายเหล่านี้เนี่ยนักโบราณคดีเนี่ยเขาถึงสามารถจัดยุคสมัยของ กัมพูชาเช่นยุคนครวัด ยุคนครธม ยุคบายน ยุคนั้นยุคนี้ยุคเกาะแกก็มีนะยุคครังก็มีคือเขามีชื่อแต่ละยุคงั้นการที่มีชื่อแต่ละยุคนั้นเนี่ยเขาอิงสถาปัตย์ เขาอิงวิธีการก่อสร้าง
ศิลปะ
อิงศิลปะของแต่ละยุคเข้ามาก็เลยทำให้ เราท่านในยุคปัจจุบันนี้ครับสามารถที่จะลำดับ เรื่องราวในประวัติศาสตร์โดยใช้สถาปัตยกรรมใช้ สิ่งก่อสร้างที่ต่างกันเนี่ย ลำดับออกมาให้เรารู้ว่าแต่ละยุคนั้นเขาต่อเนื่องกันอย่างไรใครก่อนใครหลังครับ ถ้าอาจารย์วรวิทย์ไปที่เมืองนครธม ก็มีศิวลึงแต่ศิวลึงของเขาเนี่ยสูงแค่นี้เองขนาดเอวแล้วก็รูปร่างก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ขนาดเอาอบอย่างนี้ก็ได้นิดเดียวใหญ่เล็กๆแต่ศิวลึงที่เมืองเกาะแกเนี่ยนะ มันใหญ่ขนาดต้องสองคนโอบ ใหญ่มาก
ผมไปจับมาแล้วครับ
ครับ แล้วก็รูปร่างหน้าตาเนี่ยไม่เหมือนกับศิวลึงค์ที่นครธมศิวลึงค์ที่นครธมนั้นเนี่ยถอดได้แล้วก็เป็นตรีมูรติ แต่ว่าศิวลึงค์ที่นี่เนี่ยเป็นพระศิวะล้วนๆเลยไม่มีพระพรหมไม่มีพระวิษณุแล้วก็เป็นเนื้อเดียวกับฐานโยนีเห็นไหมครับว่า เราหันไปทางไหนก็จะเห็นแต่ศิวลึงค์มิหน้าเขาถึงตั้งชื่อเมืองนี้ว่าลึงคะปุระก็คือหันไปทางไหนก็เจอศิวลึงค์ขนาดนั่งรถยังไม่จอด เรายังซูมภาพมา ก็ยังเห็นศิวลึงค์ใหญ่ เห็นไหมครับว่านี่คือสิ่งที่เขาเจตนาที่จะให้เมืองนี้ สมญานามเป็นแบบที่ว่า อันหนึ่งเนี่ยที่แปลกมากนะ พระเจ้าชัยวรมันที่สี่เนี่ยท่านมีความเชื่อเรื่องพญานาคไม่เหมือนกับพญานาคที่อื่น สังเกตไหมครับว่าพญานาคที่นั่นไม่มีหาง หัวพญานาคอยู่ทางเข้าที่เราเดินเข้าทางผ่านโคปุระ ผมก็คิดว่าพอเดินสุดแล้วเนี่ยจะเจอหางพญานาคไม่ใช่ครับมาเจออีกหัวหนึ่งก็แสดงว่า ท่านอาจจะมีความเชื่อซึ่งไม่เหมือนชาวบ้านว่าพญานาคไม่มีหางก็แล้วกันเป็นหัวทั้งคู่เลยก็แสดงว่า ต้องการจะทำอะไรเนี่ยที่ไม่เหมือนคนอื่นแล้ว แต่ว่าหลายแห่งเนี่ยที่เราไปเห็นพิธีกวนน้ำอมฤตเห็นไหมครับที่ปราสาทนครธม ก็ยังมีหางพญานาคที่ให้เทพดึงอยู่ข้างหางอสูรดึงอยู่ที่หัวนะเราก็เห็น อันนี้อันแรกอีกอันหนึ่งที่แปลกกับเขาก็คือ มีพื้นที่หนึ่งเนี่ยอยู่บริเวณใกล้ๆกับที่สร้างปราสาท เขาเป็นโขดหิน แล้วก็มีการแกะสลักเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับแกะเป็นรูปช้างรูปวัวรูปนู่นรูปนี้เต็มไปหมดเลยแต่ไม่ได้อยู่ที่ตัวปราสาทไปอยู่ที่โขดหินตรงเนี้ยเป็นเหมือนโรงเรียนเพาะช่าง ให้คนเนี่ยมาฝึกแกะ
ให้เก่งก่อน
ให้เก่งก่อน พอเก่งแล้วเนี่ยคนไหนฝีมือดีให้ไปแกะของจริง ที่ตัวปราสาทเราก็เห็นครับว่ามีปราสาทหลังหนึ่งเนี่ยชื่อว่าปราสาทดำไร
ครับ
ดำไรคือช้างครับมีช้างรอบเลยนะมีทั้งที่ยังสวยงามแล้วก็ช้างอันนี้เนี่ย มีเสน่ห์มากตรงที่ว่าเหมือนกับช้างที่มาจากประเทศอินเดียเหมือนกับช้างที่อยู่เมืองชัยปุระ
มีกระดึง
มีกระดึงมีอะไรแล้วเราก็ไปดูว่าแต่ละปราสาทเนี่ย มีการแกะสลักรูปเนี่ยไม่เหมือนกันก็แสดงว่า คนที่สร้างปราสาทเนี่ย อาจจะไม่ใช่คนคนเดียวกัน แน่นอนครับเป็นพระเจ้าชัยวรมันที่สี่พระองค์เดียวแต่ว่าคนที่มารับผิดชอบนั้นเนี่ย แต่ละคนเนี่ยมีฝีมือดีไปคนละอย่างแล้วก็มีแนวคิดที่ก่อให้เกิดความหลากหลายดังนั้นเสน่ห์อันหนึ่งของเกาะแกก็คือ มีความหลากหลายในด้านสถาปัตยกรรม เรายังสำรวจไม่หมดนะ โอกาสต่อไปถ้าเราสำรวจหมดเราอาจจะเห็นปราสาทที่มีรูปพญาครุฑ อันนี้เป็นช้าง เป็นม้าเป็นอะไรแต่ที่เราเห็นอันหนึ่งที่ชัดเจนก็คือปราสาทดำไรดำไรเป็นภาษา ปัจจุบันแปลว่าช้างครับแล้วก็ช้างของเขาเนี่ยยืนเด่นเป็นสง่าเราเนี่ย สอดรู้สอดเห็นนะครับยังไปถามกันว่าช้างตัวผู้หรือตัวเมีย เขาเลยต้องพาไปดูเห็นไหมครับยังมีอวัยวะเพศของช้างตัวผู้อยู่เขาละเอียดถึงขนาด ช้างตัวผู้ยังมีอวัยวะเพศอยู่เรามีรูปถ่ายที่เรายืนชี้มือกันครับ